สดชื่นยามเช้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาสวนข้างบนคือเก่าเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อจ้า มื้อนี้ก็บ่มีแดด เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกลงมาเด้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นป่าอ้อย แล้วก็มีภูเขา วิวทิวทัศน์สวยงาม แล้วก็อากาศก็ดีขนาดจ้า อันนี้ก็เหมือนเดิม ทางเข้าสวนของเฮาเด้อจ้า จะพามาเบิ่งคือเก่าละจ้า หัวข้อมื้อนี้ เอาจะถาม ที่ถามไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเด้อจ้า เป็นหยังคืออยากขายสวน ทั้งๆ ที่สวนก็อุดมสมบูรณ์ดีแม่นบ่จ้า นี่แหละ บ้านสวนฟินก็เคยลงหลายรอบแล้ว แต่ว่ารอบนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ บ่ทันได้เห็นเด้อจ้ะ แล้วเบิ่งกล้วยของเขาก็จะมีแต่กอใหญ่ๆ แล้วก็จะตกเครือสวยงาม คนที่เคยมาเบิ่งคลิปบ้านสวนฟินก็จะเห็นตลอดเด้อจ้ะ เนี่ย มองๆ ไปกล้วยก็จะมีแต่กอใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นผลผลิตหลักของสวนของเฮาเด้อจ้ะ เพราะจะมีเรื่อยๆ เด้อจ้ะ มีตลอด มีเรื่อยๆ บ้านสวนฟินก็จะมาตัดกล้วยไปลงคลิปเรื่อยเลยจ้ะ แล้วก็ต้นนี่ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีเด้อจ้ะ มะฮอกกานีนี่ก็จะเป็นทางอิหยังอะ เกษตรอำเภอจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ แล้วบ้านสวนก็ปลูก ตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วแหละ น่าจะประมาณ 2 ปีได้ 2 ปีหรือ 3 ปีก็จำบ่ได้เด้อจ้ะ สวนตรงนี้ก็จะเป็นคุณตาไลเพิ่นเป็นคนดูแลให้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นตะไคร้เด้อจ้ะ ตะไคร้นี่ก็มีอยู่ทั่วไป อยู่แถวๆ โซนข้างหน้านี่แหละจ้ะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด 7 ไร่ 1 งาน 31 ตารางวาเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินมาซื้อตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 ถ้าจำบ่ผิดนะจ้ะ ประมาณนี้ล่ะ ก็จะมีมะกอเด้อจ้ะ ต้นมะกอต้นนี้ก็รู้สึกว่ามีสุกแล้วเด้อจ้ะน่ะ แต่ว่าบ้านสวนฟินก็คิดว่ามันต้นสูงๆ ดอก เราต้องหาแนวมาสอยเอาเด้อจ้ะ ในสวนนี้ก็จะมีปลูกของหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะ ตาก็จะเป็นคนดูแล แล้วตาก็จะเป็นคนขยัน ตอนนี้ที่เห็นๆ ก็จะมีต้นมะเขือเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากน้ำ ก็สวนอยู่ข้างๆ กัน เพิ่นก็เอามาให้ปลูกเด้อจ้ะ ตาก็จะปลูกไว้อยู่สองต้น อันนี้ก็จะเป็นลูกน้อยอยู่จ้ะ ลูกที่ใหญ่ๆ ก็คือเริ่มเก็บไปขายได้หลายบาทแล้วละจ้ะ เนี่ย บ่ได้เฮ็ดค้างให้เขา เขาก็จะไปทั่วเด้อจ้ะเนี่ย โอ้ กล้วยเครือนั่น หน้าที่ฝนตกแล้วก็ล้มเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นคะน้าเห็ดหอมนี่ ตัดไปขายได้อยู่เด้อนะจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแหนงของเขาเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยนะที่ล้ม บ่รู้ว่าแก่หรือยังเด้อจ้ะ ถ้าแก่แล้วเราก็สามารถตัดไปได้ โอ้ ยังบ่แก่เลย น่าเสียดายขนาดเลยจ้ะ ยังบ่ทันได้แก่เลย เนี่ย หลักๆ สวนของเราก็จะมีกล้วยเด้อจ้ะ มีอยู่ทั่วไป เครือข้างหน้านี่ก็น่าที่ยังบ่ทันได้แก่ดีเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ ตาก็จะเป็นคนขยันปลูก แล้วก็ดูแล ส่วนพวกมะระขี้นกเด้อจ้ะ ก็จะเกิดเอง แล้วก็เอาไว้ก็สามารถเก็บได้อยู่เด้อจ้ะ ต้นไม้ของเราก็สิมีหลายอย่างเด้อจ้ะ จั่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะข่อเด้อจ้ะ แล้วก็ปลูกไปกับต้นมะกอจ้ะ ตอนนี้คุณตาเพิ่นก็กำลังเก็บหมากพริกเด้อจ้ะ พริกส้ม พริกกะเหรี่ยง ตรงนี้ ต้นนี้นะจ้ะ อยู่ตรงปลายมือนี่ก็จะเป็นต้นลูกไหนเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็สั่งในเน็ตมา แต่ยังบ่เคยเป็นลูกแต่อย่างใด แล้วก็มีต้นน้อยหน่าเนี่ย แล้วก็ทางนี้ก็จะมีตะไคร้ล้อมรอบเด้อจ้ะ ล้อมรอบบริเวณนี้ ทางข้างหน้าก็จะเป็นเถียงนาน้อยของคุณตาที่เพิ่นพักอยู่เด้อจ้ะ ทางนี้ตาก็จะปลูกเป็นสะระแหน่เด้อจ้ะ เสียดายอยู่จ้ะ เสียดายอยู่ เป็นหยังคือต้องขาย เฮ็ดบ่ไหวจ้ะ เฮ็ดบ่ไหว เพราะว่าอันนี้ก็เป็นมะม่วงขาวนิยมจะมีอยู่สองต้นเด้อจ้ะ ขาวนิยมนี่ตอนแรกๆ เลยเพิ่นก็รู้สึกว่าต้นละ 400-500 เพราะว่าช่วงแรกๆ ก็จะ เพิ่นเอิ้นหยัง จะเป็นเหมือนอิหยังที่ออกใหม่แล้วเขาก็สินิยม ราคาก็สิแพงจั่งซี้จ้ะ อันนี้ก็ป่าสะระแหน่ของตา ทางนี้เราก็จะใช้เป็นโซลาร์เซลล์เด้อจ้ะ ที่บ้านสวนมาถ่ายทำคลิปอีกสวนในสวนนี้อีกรอบนึง เพราะว่ามีคนถามเรื่องที่เด้อจ้ะ ที่ขายเพราะว่าดูแลบ่ไหวเด้อจ้ะ คุณตาเพิ่นก็จะอายุหลายแล้ว อันนี้ก็จะปลูกเป็นถั่วพูเด้อจ้ะ ถั่วพูก็จะใบงามๆ แต่ยังบ่ได้เห็นลูก เห็นแต่ดอกเด้อจ้ะ เนี่ย ดูแลบ่ไหว แต่หลายๆ คนเพิ่นก็สนใจ เพราะว่าสวนจะเป็นสวนที่สามารถทำรายได้ได้แล้วเด้อจ้ะ ก็คือเข้ามาดูแลแล้วก็ทำรายได้ได้ หมากยมต้นนี้ก็จะเป็นหมากยมหวานเด้อจ้ะ หมากยมหวานคนก็จะบ่ค่อยนิยมหรอก แต่ว่าเราก็ปลูกเป็นร่มเงาไว้ ฝรั่งต้นนี้บ้านสวนฟินบ่ได้มาเบิ่งเด้อจ้ะ ลูกที่ห่อแล้วก็มีเสียหลายเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือดูแลบ่ไหว เพราะว่าบ้านสวนฟินน่ะ คนเดียวต้องหลบไปทั้งสวนข้างบนแล้วก็ข้างล่าง จั่งฝรั่งหรือหมากสีดานี่ก็บ่มีคนห่อให้ ก็จะมีแต่บ้านสวนฟินจะเป็นคนห่อเด้อจ้ะ แล้วก็ไหนจะขายของอีกก็เลยบ่มีเวลาจ้ะ มะขามต้นนี้ก็น่าจะเป็นมะขามส้มเด้อจ้ะ ส่วนน้อยนา น้อยนาจ้ะ น้อยนา หรือว่ามะเขียบเด้อจ้ะ ก็จะเป็นมะเขียบพันธุ์เกษตร แล้วก็จะมีต้นเสาวรสที่ตาปลูกไว้ เขาก็จะขึ้นอยู่นำกันจ้ะ ลำไยปีนี้ก็ได้กินหมากกินหน่วยแล้วเด้อจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นก็หักไปแล้วแหละ ช่วงนี้ลำไยก็หลายคักอีหลี เทิงคนเอาให้ บ่ได้ซื้อ ช่วงนี้บ่ได้ซื้อจ้ะ มีคนเอาให้กิน แล้วก็ของเจ้าของก็มีเด้อจ้ะ แถวนี้ตาก็จะเป็นปลูกเป็นสะระแหน่ไว้อีกจ้ะ พื้นที่นี่แทบสิบ่ว่างเว้นเลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงสะระแหน่ใหม่ ก็ใบเขาก็สิรู้สึกว่าจะใบใหญ่สวยอยู่เด้อจ้ะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ ทางนี้ก็จะเป็นทางภูเขาเด้อจ้ะ แต่ก็จะห่างภูเขาประมาณ 1 ถึง 2 นาทีขับรถมาเด้อจ้ะ ลำไยเขาก็จะมีอยู่สองต้นจ้ะ กล้วยก็กอใหญ่ขนาดเลย ก็คือบ่ได้ตกแต่งแต่อย่างใด ปกติกล้วยเพิ่นจะตกแต่งเด้อจ้ะ ทางนี้เขาก็จะมีต้นกะเพราเด้อจ้ะ กะเพราเขาก็จะมีเมล็ดเกิดเอง ต้นชมพู่ของบ้านสวนฟินก็จะมี แต่ว่าเขาบ่ใหญ่ เพราะว่าโดนต้นกล้วยบดบัง เขาก็ใหญ่บ่ได้ เพราะว่าปกติเขาจะใช้แสงแดดในการสังเคราะห์แสงเนาะจ้ะ แล้วเขาก็สังเคราะห์แสงบ่ได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นลำไยอีกต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีมะขามเทศด้วยค่ะ มะขามเทศของเขาก็จะมีอยู่สองต้น จะมีอยู่สองต้น จริงๆ บ้านสวนฟินปลูกไว้หลายกว่านี้แหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าดูแลบ่ไหว ก็เลยไถโซนด้านล่างเด้อจ้ะ ที่เพิ่นเซาเฮ็ดอ้อยน่ะ เมื่อก่อนจะมีต้นมะขามเทศอยู่หลายต้นคือกัน แต่ว่าข้างล่างจะเป็นต้นพันธุ์น้อยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแก้วเด้อจ้ะ ผักบุ้งแก้วนี่คุณตาก็จะเป็นคนปลูก คุณตานี่จะเป็นคนที่ขยันปลูกขนาดเลย มีหยังสามารถปลูกได้ แล้วก็มีรายได้ เพิ่นก็จะปลูกเบิดเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ทางนี้ก็จะเฒ่าแก่แล้วล่ะ ถ้าจะเด็ดเก็บก็ต้องเลือกยอดเขาจ้ะ ฝั่งทางนี้ก็จะมีหน่อไม้บงหวาน เอ้ย บ่แม่น ขออภัย อันนี้ก็จะเป็นหวานเพชรน้ำผึ้ง บงหวานจะอยู่ข้างใน บงหวานมีอยู่ แต่ว่าอยู่ข้างใน บ้านสวนฟินก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหวานเพชรน้ำผึ้ง จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวนี้จะมีอยู่สี่กอเด้อจ้ะ สี่ แล้วก็ตรงนี้อีกสามกอ หมากนาวนี่ก็จะเป็นหมากนาวแป้นประเสริฐเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินซื้อมาเขาบอกว่าไร้เมล็ดเด้อจ้ะ ไร้เมล็ดหรือเมล็ดหน่อยนี่แหละ อันนี้ก็เริ่มมีลูกแล้ว แล้วก็ทางนี้ก็จะ คุณตาก็จะปลูกพริกกะเหรี่ยงไว้เด้อจ้ะ ก็มีต้นมะกอนำ มะขามส้มก็มีจ้ะ อันนี้ก็คือเฮาใช้เวลาหลายปีกว่าต้นไม้เฮาสิใหญ่ขนาดนี้เด้อจ้ะ จะบอกว่าบ่เสียดายเลยก็เป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาก็ดูแลมาโดนแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหวานเพชรน้ำผึ้ง หน้าที่สับได้แล้วจ้ะเนี่ย แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แถวนี้ก็จะมีสามเด้อจ้ะ นอกนั้นก็จะเป็นบงหวานจ้ะ บงหวานจะอยู่ข้างหลัง โซนข้างหลังพุ้น อ๋อ บ้านสวนฟินก็หลบหน้าหลบหลัง ดูแลบ่ไหวเด้อจ้ะ คุณตาเพิ่นก็เสียดายอยู่ เนี่ย จั่งถ้าสิเอาของไปขาย ตาก็ต้องโทรบอกให้บ้านสวนฟินขึ้นมาเอาของแม่นบ่จ้ะ อันนี้ก็โซนด้านนี้ก็จะมีต้นผักหวานเด้อจ้ะ นี่ต้นผักหวาน ผักหวานเราก็มี เบิ่งต้นบักยอเฮาก็จะมีแมงจีนูนเด้อจ้ะ มากินใบเบิดเกลี้ยงเลยนะ บักยอเฮาก็บ่ได้ขายดอก แต่ว่าเวลาตัวแมงจีนูนมากินใบยอ เฮาก็สามารถเก็บไปคั่วขายได้เด้อจ้ะ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวของเฮาก็เริ่มเป็นลูกเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วเด้อจ้ะ โซนทางนี้ก็คือโซนทางเถียงนา แล้วก็ย่างมาเด้อจ้ะ ก็จะมีซุ้มไอ้เสาวรสเด้อจ้ะ นี่ซุ้มเสาวรสอยู่ข้างหลังเถียงนา ย่างมานี่ก็จะมีต้นน้อยนา น้อยนานี่ก็กำลังเป็นลูกเด้อจ้ะ ตรงใกล้ๆนี่ก็จะมีสะระแหน่คือกัน ตาก็จะมีสะระแหน่ไว้ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักขี้เหล็กเด้อจ้ะ มีอยู่สองต้น แล้วก็ต้นมะขามป้อมเด้อจ้ะ ปลูกไว้ยังบ่เคยเป็นหน่วยจักเทื่อดอก ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเด้อจ้ะ สระน้ำนี่ก็น่าจะประมาณ 2 งานนะจ้ะ ที่เอามาเฮ็ดน้ำโซลาร์เซลล์ บ่ค่อยมีแดด สังเกตได้เลยจ้ะ แดดบ่ค่อยเห็นดอก แต่ว่าน้ำเขาก็ยังไหลดีอยู่เด้อจ้ะ เราก็จะปล่อยไว้ ถ้าเวลาฝนตกมาจั่งซี้ ต้นไม้เฮาก็บ่ต้องรดน้ำเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากแปบสีม่วงเด้อจ้ะ ต้นถั่วแปบสีม่วง นี่ก็จะเป็นทางลงไปสวนฝรั่งของเฮาเด้อจ้ะ พื้นที่ 7 ไร่นี่ก็จะให้เพิ่นเช่าเฮ็ดอ้อยอยู่ 5 ไร่ ก็จะเหลือ 2 ไร่กว่าๆ ไว้ทำการเกษตรผสมผสานนี่แหละ มื้อนี้ตาก็สับหน่อไม้ไว้ให้ได้หลายหน่อเติบจ้ะ ได้หลายหน่อคัก เป็นไผ่บงหวานเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปขาย อันนี้ก็จะมีต้นมะกรูดอยู่ต้นหนึ่งเด้อจ้ะ บ้านสวนฟินก็ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าเขาอะบ่ค่อยใหญ่ บ่ค่อยได้ดูแลเด้อจ้ะ ส่วนแปลงผักอันนี้ตาก็จะปลูก เมื่อก่อนจะเป็นแถวนี้จะเป็นโหระพาเด้อจ้ะ แต่ว่าโหระพาแล้วก็มีต้นฝรั่ง แต่ว่าฝรั่งประมาณหกเจ็ดต้นนี่แหละ ก็เลยไถออก แล้วก็มาปลูกพืชผักแทน อันนี้ก็น่าสิเป็นต้นแตงกวาเด้อจ้ะ เนี่ยกำลังขึ้นน้อยๆอยู่ บ่รู้ว่าตาปลูกจักแปลงเด้อจ้ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอ้อยของเพิ่นเด้อจ้ะ อ้อยนี่ก็จะเป็นพื้นที่ 5 ไร่จ้ะ ไล่ลงไป พื้นที่ของบ้านสวนก็จะไล่ลงไปตั้งแต่ต้นสะเดานี่แหละจ้ะ เป็นแถวยาวลงไปจนสุดตรงนี้ เห็นต้นไม้สูงๆตรงปลายนี่ก็คือพื้นที่ 5 ไร่ที่ให้เพิ่นเช่าเฮ็ดอ้อยอยู่ ณ ตอนนี้เด้อจ้ะ สัญญา 3 ปี คุณตาก็จะปลูกของหลายอย่าง เพิ่นก็เสียดาย คนเคยเฮ็ด เพิ่นก็จั่งใด ผูกพันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศของคุณตาก็ปลูกไว้สองแถว เพิ่นก็สิผูกพัน เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดูแลแม่นบ่จ้ะ แต่ว่าสิทธิ์ในการขายก็คือเป็นสิทธิ์ของบ้านสวนฟิน เห็นบ่ บ่มีเวลาขนาดไหน จริงๆอะ พอห่อเบิดแล้วเด้อจ้ะเนี่ย พอห่อแล้ว แต่ว่าบ้านสวนฟินก็บ่มีเวลามาห่อน่ะ นะ ถ้าบ้านสวนฟินบ่ห่อก็บ่มีคนห่อเลย ลูกที่ห่อแล้วสามารถเก็บได้ก็มีเด้อจ้ะ เนี่ย จั่งลูกนี้ก็สามารถเก็บไปได้แล้วล่ะ ก็ยังบ่มีเวลามาดูแล มาเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็คุณตาก็จะดูแลให้ ถ้าผู้ใดอยากได้อยากซื้อถิ่มไว้ซื่อๆ บ้านสวนฟินก็บ่ขอแนะนำเด้อจ้ะ ถ้าอยากได้อีหลีก็ต้องมีเวลามาดูแลเขาเด้อจ้ะ เนี่ย จริงๆมันก็เป็นผลผลิตที่สามารถทำเงินได้ เพียงแต่ว่าพอเฮ็ดหลายๆอย่างหลายๆหม่องแล้วก็สิบ่มีเวลาที่สิมาดูแลได้ทั่วถึงเด้อจ้ะ ถึงสิมีหลายคนก็ซ่าง แต่โตหลักๆจริงๆแล้วก็คือเป็นบ้านสวนฟินจ้ะ จั่งชะอมนี่ตาก็โทรบอกให้ขึ้นมาเพื่อจะมาตัดเด้อจ้ะ ก็คือเขาสามารถตัดได้แล้วแหละ ชะอมนี่ก็จะมีอยู่สองแถวเด้อจ้ะ อยู่ระหว่างกลางสวนฝรั่งของเฮาเด้อจ้ะ สวนฝรั่งของเฮานี่ก็จะประมาณ 2 งาน 2 งานกว่าๆจ้ะ เนี่ย บรรยากาศก็ดีจ้ะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าบ่คิดว่าได้ไปขายของ บ้านสวนฟินก็อยากมาดูแลสวนอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าก็ต้องไปขายของคือกันเด้อจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็สิเน่าเบิด เพราะว่าหนึ่งบ่ได้ฉีดยา สองมีฝนตกเด้อจ้ะ ก็สิมีลูกเน่าลูกใช้ได้กับใช้บ่ได้ แล้วก็จะมีหล่นเต็มพื้นเลยจ้ะ เนี่ยก็คือบางลูกอะสามารถเก็บได้แล้ว บ้านสวนฟินบ่ได้ขึ้นมาเก็บแม่นบ่ พอบ่ได้ขึ้นมาเก็บลูกเขาก็สิเบิดอายุ แล้วก็จะเน่าไปเรื่อยเด้อจ้ะเด้อ สวนนี่แหละเฮ็ดหลายอย่างก็สิมี เขาเอิ้นหยัง มีปัญหา มีปัญหาประมาณนี้นะ หล่นเต็มพื้นเลยจ้ะนะ หล่นเต็มพื้นเลย บ้านสวนฟินบ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาดูแล เพราะว่าเวลาเก็บ จั่งให้พ่อบ้านมามื้อนั้นก็บอก 2 โล เพิ่นก็เก็บแค่ 2 โลแหละ ได้ 2 โลเพิ่นก็พอแค่นั้น แล้วก็จะเป็นอะหยังที่แบบว่า ขึ้นมาคือฟ้าวกลับบ้าน เพิ่นบ่ได้ว่าจะมาเบิ่งว่าสิมาเก็บอีหยังอีหยังเนี่ย คือบ้านสวนจั่งซี้เด้อจ้ะ อันนี้กล้วยเฮาก็เป็นตกเครือ แล้วก็มีปลีใกล้จะสุดแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือที่บ้านสวนเฮ็ดไปยังบ่มีเวลามาเฮ็ดต่ออีกเด้อจ้ะ ที่ตัดไปน่ะ อันนี้ก็คือตัดออก ได้เฮ็ดแค่แถวเดียวจ้ะ เนี่ย พอบ่มีเวลาแล้วก็บ่ค่อยสบายก็ยังเฮ็ดงานอยู่เด้อจ้ะ กล้วยกอนี้บ้านสวนฟินก็ตัดไปแล้วรอบนึง แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาไปขาย แต่ตอนนี้เขาเริ่มลูกจะเหลืองแล้วจ้ะ เครือนี้ก็พอตัดแล้วเด้ แต่ว่าจะขายเครือที่ว่าเอาลงไปแล้วก่อน ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวกโหระพาเด้อจ้ะ เนี่ยที่ปลูกไว้ แถวนี้ก็จะเป็นลูกยอ ต้นยอ สังเกตเบิ่งว่าใบบ่มีแล้ว เพราะว่าโดนแมงจีนูนเด้อจ้ะ กินไปเบิดแล้ว ตรงต้นแคตรงที่เห็นสองต้นที่แห้งๆไปแล้วนั่นก็คือจะมีต้นผักหวานนำเด้อจ้ะ ผักหวานนี่ก็จะมีหลายต้นอยู่ ก็บ่ถึงกับได้ขาย แต่ว่าก็พอกินเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นโหระพากับกะเพรา ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นกะเพรา แล้วก็โซนที่มีไม้ตรงนั้นน่ะ บ้านสวนสิบ่พาย่างเข้าไปเด้อจ้ะ จะมีเป็นแตงกวาที่ตาปลูกไว้ มันก็สิบ่ค่อยได้ผลหรอก ก็เลยบ่พาไปเบิ่งดีกว่า ก็จะมีต้นมะขามส้มเด้อจ้ะ อ้าว เดี๋ยวไปถึงข้างบนต้นหมากยอเด้อจ้ะ ก็สิรู้สึกว่าสิเห็นเป็นต้น เป็นลูกหมากแฟงจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงเด้อจ้ะ เบิ่งพื้นที่ แทบจะบ่ว่างเว้นเด้อจ้ะ นอกจากทางเดินหลักๆ แต่ว่าทางในสวนนี่แทบจะบ่มีจ้ะ มะเขือพวงก็มีพอได้เก็บอยู่เด้อจ้ะน่ะ หมากแฟงเฮาก็จะเห็นอยู่โน่น เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนิดนึงเนาะ เพราะว่านี่หมากแฟงขึ้นอยู่เทิงต้นหมากยอเด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านสวนบ่ได้เข้าไปใกล้ก็เลยซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของสระน้ำ ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้สามฤดูเด้อจ้ะ สามฤดูนี่ก็จะมีหน่อออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะมองเห็นนี่ก็จะเป็นเทิงหน่อเทิงแหนงเขาเด้อจ้ะ จะมีเทิงหน่อเทิงแหนงเขาออกมา ฝั่งทางนี้ก็จะเหลืออยู่กอเดียว จริงๆ บ้านสวนฟินจะปลูกไว้หลายกออยู่ เนี่ย แถบนี้ แถบทางนี้เด้อจ้ะ จะปลูกไว้เบิดเลย แต่ว่าที่เหลือไปฮอดต้นกล้วยเด้อจ้ะ แต่ว่าที่เหลือนี่ก็คือจะเหลือแค่กอเดียวกอนี้เด้อจ้ะ เนี่ย ต้นหมากแตงตาก็ปลูกบ่ค่อยได้ผลดอก แต่ว่าคนขยันน่ะ เพิ่นอยากปลูก เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นปลูกไปเด้อจ้ะ พื้นที่มันก็จะมีแต่โซนนี้ละจ้ะ ที่บ่มีของปลูก โซนที่ว่ากั้นแดนเขตกับสวนข้างๆ เด้อจ้ะเนี่ย เหมือนเป็นทางที่ว่าให้รถซาเล้งแล่นได้นะจ้ะ เนี่ย ก็จะบ่มีของแต่โซนบริเวณนี้เด้อจ้ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ แต่มาใหม่ๆ ก็คือวางแผนไว้ว่าจะให้น้ำไหลเข้ามา แล้วก็ปล่อยเข้าสระใหญ่นำเด้อจ้ะ แต่ตอนนี้น้ำในสระใหญ่สูงกว่าน้ำในนี่เด้อจ้ะ ก็เลยในนี่ก็เลยบ่มีน้ำเลยจ้ะ แต่ว่าตาก็เคยทำความสะอาดไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าฝนตกมาหญ้าก็ขึ้นไวเด้อจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นหน่อไม้หวานเพชรน้ำผึ้งคือกันจ้ะ มื้อนี้ก็น่าสิสับไปได้อยู่เด้อจ้ะ มีอยู่เด้อนะ มีหน่อเขาอยู่นะ อันนี้ก็จะกินดีขนาดเลยจ้ะ ก็จะมีอยู่ประมาณสองสามกอเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามส้ม ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหมากม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองด้วยจ้ะ น้ำดอกไม้สีทอง พันธุ์ของเขา อันนี้ก็จะเป็นหวานเพชรน้ำผึ้งอีกกอหนึ่งด้วยจ้ะ มาทางนี้ก็จะเป็นหวานเพชรน้ำผึ้งอีกกอหนึ่ง แถวนี้ก็จะมีหวานเพชรน้ำผึ้งอยู่สามกอ ทางนี้คุณตาเพิ่นก็จะปลูกหมากถั่วไว้ด้วยจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากม่วงน้ำดอกไม้คือกันอีกต้นหนึ่งด้วยจ้ะ น้ำดอกไม้เขาก็จะมีหลายหลายต้นอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมะขามส้ม ตาเพิ่นก็จะปลูกไว้ แล้วก็จะเป็นหน่อไม้สามฤดูด้วยจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นหน่อไม้สามฤดู ต้นยอต้นนี้ก็จะเป็นพี่เลี้ยงของต้นผักหวาน นี่ ผักหวานของเขาก็มีอยู่ อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้สีทองอีกต้นหนึ่งด้วยจ้ะ อันนี้ก็เป็นสามฤดู หน่อไม้สามฤดู ตอนนี้ในสวนของเขาที่สามารถทำรายได้เด้อจ้ะ ก็มีกล้วย มีฝรั่ง แล้วก็มีหน่อไม้เด้อจ้ะ หลักๆ อยู่ก็จะมีอยู่สามอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหน่อไม้ก็จะออกดีขนาดเลยจ้ะ ออกได้เรื่อยๆ อ่ะ อันนั้นก็จะเป็นแหนงของเขาที่เหลียวเห็น แล้วก็มีกล้วยอีกอย่างหนึ่ง เครือนี้ก็งามงาม เครือใหญ่เด้อจ้ะเนี่ย ถ้าเฮาย่างไปทางนี้ก็จะเป็นทางที่ว่าไปสวนเพิ่นเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะสุดตรงนี้ แต่ว่าฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นกล้วยที่ตาปลูกไว้ กล้วยฝั่งนั้นก็เป็นของบ้านสวนคือกันจ้ะ เป็นที่สาธารณะ แต่ว่าเฮาปลูกไว้ เฮาก็สามารถทำกินได้เด้อจ้ะ ทำมาหากินได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วพูเด้อจ้ะ คุณตาเพิ่นจะปลูกถั่วพูไว้เนี่ย ฝั่งทางพุ้นจะเป็นถั่วฝักยาว ตรงนี้จะเป็นถั่วพูจ้ะ ออกจากตรงนี้มาเด้อจ้ะ ก็จะเป็นแปลงผัก ผักบุ้งที่บ้านสวนเคยมาถอนรอบก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีคุณตาปลูกมะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศเริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ เนี่ย พื้นที่บ่ว่างเว้น อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง อะหยังนะ มะม่วงแก้วขมิ้น ข้างหน้าพุ้นก็จะเห็นเป็นต้นผักขี้เหล็กเด้อจ้ะ นี่ตรงนี้ อันนี้ก็โซนข้างหน้าก็จะเป็นกล้วย ทางนี้ก็จะมีโหระพา มีหมากพริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีตะไคร้อยู่ปะปายคือกัน อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากม่วงแก้วขมิ้นอีกต้นหนึ่ง อีกแก้วหนึ่ง <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเด้อจ้ะ ทางนี้ก็จะมีเป็นหมากม่วงแดงจักรพรรดิเด้อจ้ะ ลูกใหญ่ๆ แดงๆ บางคนเพิ่นเอิ้นงาช้าง บ่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่าเด้อจ้ะ แถบนี้ก็จะเป็นพวกหมากพริกของคุณตาเด้อจ้ะ มาฝั่งนี้ก็เนี่ย เมื่อกี้เฮาพาย่างแยกออกไปเบิ่งต้นไผ่สามฤดูแม่นบ่จ้ะ มันจะมาจากโซนฝั่งนี้แหละ เสร็จแล้วก็ เนี่ย บริเวณนี้ก็คือเหมือนเป็นทางรถเด้อจ้ะ ต้นมะกอกก็เป็นหน่วย อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งอีกต้นหนึ่งนี่ แล้วก็มีต้นมะรุม ต้นฝรั่งเด้อจ้ะ ขอบสระ ฝั่งทางนี้ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้ก็เป็นต้นมะขามป้อมแม่นบ่จ้ะ ต้นมะขามป้อม แล้วก็จะมีต้นถั่วแปบอะขึ้นไปสูงเลยจ้ะน่ะ ขึ้นไปสูงเลย แต่ว่าถั่วแปบก็ยังบ่ทันได้เป็นลูกเลยจ้ะ ยังบ่ถึงเวลาเขา อันนี้ก็จะเป็นต้นตะขบยักษ์หรือตะขบป่า แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นลูกสุกแต่อย่างใด เห็นลูกเป็นดิบๆ จั่งซี้มาโดนแล้ว บ่รู้ว่าเขาสิสุกยามใดเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะบริเวณโซนทางนี้ หมากแฟงของตาก็รู้สึกว่าจะเห็นเป็นลูกเลยจ้ะ สะระแหน่อยู่ใต้นี่ก็มีมาปลูกไว้นะจ้ะ นี่ ขนาดมีคนดูแลอยู่หลายคน อันนี้ก็โซนข้างหน้าที่เข้ามาทางสวนบ้านสวนเด้อจ้ะ บรรยากาศก็ดีดีดอก ก็เป็นตาน่าเสียดายคือกันเด้อจ้ะ ถ้าสิขาย แต่ว่าด้วยความที่ว่าดูแลบ่ไหวอีหลีจ้ะ เพราะว่าบ้านสวนฟินจะเป็นคนหลักๆ เลยที่จะมาเบิ่งสวนฝรั่งจั่งซี้ เราก็จะเทิงห่อ เทิงตัดแต่ง เทิงขายอะ เทิงตัดขายเองอะ แล้วก็คนอื่นเพิ่นก็มีงานของเพิ่น อีกอย่างหนึ่งก็ตอบบ่ถูกคือกัน <laughs> เพราะว่าบ้านสวนฟินอะ ไหนจะตัดผักรับออเดอร์ แล้วก็ไปขายเอง มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเด้อจ้ะ เบิ่งบรรยากาศสุดยอดมากๆ เลย มักบรรยากาศแบบนี้จ้ะ เป็นไปได้ก็อยากหยุดขายของแล้วก็มาอยู่สวน แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องดูแลสวนข้างหลังนำ ก็เลยบ่มีเวลาปานใดเด้อจ้ะ อันนี้บ้านสวนฟินจะถิ่มเบอร์โทรไว้อยู่ใต้คลิปเด้อจ้ะ ใต้คลิป เดี๋ยวผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้เด้อจ้ะ ทางก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วแหละ แล้วก็ไฟฟ้าอนาคตคาดว่าน่าจะมีเด้อจ้ะ เนี่ย คาดว่าน่าจะมี เพราะว่าตอนนี้ก็มาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว ถ้านับจากหมู่บ้านมาถึงภูเขาเด้อจ้ะ เนี่ย ส่วนทางเพิ่นก็เริ่มทยอยเฮ็ดเรื่อยๆ ก็ปีหน้าก็บ่แน่ อาจจะมีงบประมาณมาถึงหน้าสวนเลยก็ได้จ้ะ อันนี้ก็คือทางเข้ามาหน้าสวนเฮาเด้อจ้ะ อาจจะเป็นแค่หินกรวด แต่ก็จะสะดวกกว่าเก่าจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ฝนตกก็สามารถมาได้สบายอยู่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปของบ้านสวนฟินเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟิน เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไป สวนนี้ผู้ใดสนใจเบอร์โทรฝากไว้ตรงใต้คลิปเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้า